ที่มาร์กหน้าราคาถูกนะเว้ยทุกคนว้านี่หน้าใสได้แล้วเว้ยสวัสดีครับทุกคนเนี่ยทุกคนช่วงเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหน้ารู้สึกโทรมๆขึ้นมาว่ะแล้วแบบขอบตาดำมากเลยดิอย่างเงี้ย คือเรานอนดึกด้วยเพราะว่าตัดต่อวิดีโอให้ทุกคนดูมันก็ต้องใช้เวลาตัดต่อใช่ไหมแล้วก็นอนดึกด้วยส่วนหนึ่งก็เนี่ยเมื่อเช้าผมทุกคนเว้ยผมเนี่ยหน้าโกนหนวดแล้วแบบมันเหมือนสิวขึ้นเยอะอะแล้วก็หน้ามันดูแบบแสบหมดเลยตอนเนี้ย ผมเนี่ยได้คิดวิธีวิธีหนึ่งเว้ยทุกคนที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เยอะมากแต่ทำให้เราเนี่ยหน้าใสได้เว้ยเออ ตบมือก่อนตบมือ เนี่ยวิธีเนี่ยคือทุกคนรู้จักนี่เปล่าน้ำส้มดอยคำ นี่ กับอันนี้เลยครับโยเกิร์ต เฮ้ยทุกคนไอสองอันเนี่ย เราเนี่ย เอามามาร์กหน้าเว้ย แค่เราเนี่ยเอาสองอันเนี่ยมาจับรวมกันแล้วก็มามาร์กหน้าวิธีนี้บอกได้เลยว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเว้ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะสาธิต <laughs> ผมเนี่ยจะสาธิตวิธีทำให้ดู มาเราเริ่มก่อนเลยนะทุกคนครับ เราเริ่มจาก เอาน้ำส้มคำดอยครับผมคำดอย อันนี้นะเจาะก่อน จุบจุบจุบ ใครที่ไม่ชอบกินนะเว้ย เหมือนแบบเรากินไม่ได้อะเพราะว่า <laughs> ผมลองกินดูดิ โอ้ เข้าใจแล้วทำไมคนกินไม่ได้มันมันมันออกรสชาติแบบ มะเขือเทศอะ บางคนก็ไม่ชอบมะเขือเทศนะเว้ยทุกคน นี่แล้วก็โยเกิร์ตครับ ผสมไว้เลยนะ นี่ผมจะผสมไปเลยนะทุกคนอัตราส่วนแล้วแต่แล้วแต่เราอะ ก็อร่อยนะ นี่ เป็นไง นี่ครับทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอคนก่อน นี่ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวกลัวร่วงกลัวร่วงประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เราเนี่ยผสมมาให้คั่วใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ย รสชาติมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย มันก็เปรี้ยวๆเท่ากันนั่นแหละสำหรับ ไอ้ น้ำน้ำไม่ใช่น้ำส้มน้ำ มะเขือเทศกับโยเกิร์ตเนี่ยเออคือผมกินอะไรก็ได้วะไอ้ที่ลิ้นจระเข้เว้ยเฮ้ยนี่ผมก็เอาสำลีใช่ไหมทุกคนเราเอาสำลีเนี่ย จุบจุ่มจุ่มก่อนจุ่มก่อนนะ จุ่มให้ชุ่มเลย นี่จุ่มให้ชุ่มเลยทุกคนครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามา เลียครับ <laughs> ไม่ใช่เอามาโปะนี่ทุกคนโปะหน้าเลยนะผมจะทำการโปะหน้าแล้วนะเว้ย อ่านี่ ผมก็มองไม่เห็นกล้องด้วยแหละไกลหน่อย นี่แล้วก็มาโปะหน้าทุกคนครับเรามาโปะหน้าแต่ผมใส่ชุ่มเกินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลหมดแล้ว นี่มันโปะโปะไว้ก่อนนะทุกคนเรามาโปะหน้าทั้งสองฝั่งเลย เพราะว่าไอตัวน้ำส้มเนี้ยเอ้ยน้ำน้ำมะเขือเทศ เลอะเลอะเลอะ อ่าคอยเลยมา นี่ จะหกไหมเนี่ย หกก็เช็ดทุกคนเฮ้ยแต่กลิ่นมันก็หอมอยู่นะกลิ่นมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย นี่แล้วก็อย่าชุบอย่าจะจุ่มเยอะ ถ้าจุ่มเยอะเดี๋ยวมันไหล นี่แล้วก็โปะตรงนี้นะ อ่ะผมโปะไปยังวะยังไม่ได้โปะ โปะทับไปเลยอ่าทุกคนมานะ อ่าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ดูเลอะเทอะนะคลิปนี้แต่บอกได้เลยว่าอันนี้คลิปที่จริงๆทุกคนช่วยให้หน้าใสเว้ยเพราะว่ามันมีวิตามินกินแล้วมีพลังเอ้ยใช่เอง นี่ครับ อ่าประมาณนี้เลยทุกคน ถ้าตรงไหนเนี่ยไม่ได้ก็ เราอาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะในการแต้มเงี้ยสมมติเป็นขอบตาเงี้ยแล้วก็แต้มเข้าไป เออทำไมผมทำดูเลอะเทอะจังวะ ทุกคนมันอาจจะดูเลอะเทอะหน่อยนะเว้ย นี่แล้วก็อาจจะแต้มเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ อาจจะไม่ต้องจุ่มก็ได้อาจจะแต้มใช้มือแต้มเข้าไปไงแล้วก็เดี๋ยวเอา อันนี้มาโปะ นี่มาโปะที่หลังอย่างนี้อย่างเงี้ย โอเค เฮ้ย มันก็ดูดีนะทุกคนมันเย็นๆนะ คือผมก็แปะคอด้วยดีกว่าเพราะว่าผมเพิ่งโกนหนวดเมื่อเช้าไงรู้สึก รู้สึกว่ามันมีความแสบนิดนึงนะ นี่ มานี้เลยทุกคนนี่เห็นไหม ตรงจุดไหนไม่ได้เราก็จะใช้ วิธีการโบโบเอา คือผมมองไม่เห็นเว้ย กล้องมันก็ไกลเกินนี่ประมาณนี้ทุกคน แล้วเราก็ เหมือนซอมบี้เลย จะหมักไว้ประมาณสัก สิบนาทีหรือห้านาทีแล้วแต่ผมก็ได้หมดแหละ มันมันไม่ได้มีอะไรตายตัวเว้ยทุกคนก็ทำให้มันแห้งอ่ะถ้ามันแห้งเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาเลยไม่ต้องอะไรเยอะมาก อืม เดี๋ยวเราเนี่ยไปรอให้มันแห้งกันดีกว่าสักประมาณห้านาทีเดี๋ยวมาดูผลว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนครับ ไป ซอมบี้ไว้เหมือนซอมบี้ไว้ทุกคน <laughs>
A few moments later.
ผมนี่ไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะรู้สึกว่าหน้าตอนนี้ไม่มันเลยนะเว้ยแบบแบบแบบใช้ได้อะดูหน้ามันตึงๆขึ้นอะเออดูมีน้ำมีนวลหน่อย สำหรับอันเนี้ยที่ว่าทำไมถึงผมว่าเอาอันนี้มาเพราะว่ามันมี บี สอง บี สิบสอง อะไรเงี้ยมันก็ ช่วยในการเสริม ให้หน้าเราอะดูดีขึ้นเว้ยมันแบบ เหมือนเอามาหมักใช่ไหมมันมีนมอะนมส่วนหนึ่งอะที่แบบเขาบอกอาบน้ำแร่แช่น้ำนมไงนี่ไงเราก็เอาแบบอันนี้มาหมักหน้า แล้วส่วนอันเนี้ยอันนี้มันมีอันนี้มันมีดีจริงๆเว้ยทุกคนมันมีไลโคปีนมีวิตามินซีวิตามินเออย่างเงี้ยในส่วนที่เขาเอามะเขือเทศมาใช่ไหมทุกคนส่วนใหญ่อะเขาจะเอามะเขือเทศมาโปะหน้าอย่างเงี้ยที่มันเป็นสดๆอะมันแปะเงี้ย แปะตรงแปะตาอย่างเงี้ยเออ มันก็เหมือนกันเราเอามะเขือเทศที่มันเป็นเขาคั้นนะแล้วก็เอามาแปะหน้าเหมือนกันเห็นเป็นไงอย่างเงี้ย เอ้ยใช้ได้ว่ะสำหรับที่มาร์กหน้าราคาถูกนะเว้ยทุกคน บางทีที่เราแบบว่าทำงานดึกๆหรือเรา หน้าโทรมๆอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้นะเว้ยทุกคนที่ ไม่ต้องแพงมากเพราะว่ามาร์กหน้าบางอันมันก็ราคาเป็นหลักร้อยไงหรือเราจะเอาแค่ราคาแค่ไม่ถึง อันนี้ผมซื้อมาอันนี้ขวดอันนี้สิบห้าบาทอันนี้สิบเจ็ดบาท ก็ประมาณสามสิบกว่าบาทแล้วกันประมาณนั้นเออก็ราคาถูกอยู่นะแล้วก็สำลีอาจจะซื้อแบบถูกๆก็ได้ที่เซเว่นก็มาโปะเงี้ยง่ายๆ มันก็ไม่ได้ยากเลยทุกคนเราก็สามารถหน้าใสได้แล้วเว้ยอันเนี้ยทุกคนดูหน้าดินี่เด้งเลย เออใช้ได้อยู่นะเนี่ยผมผมตอนแรกผมหน้ามันมากเลยผมออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วก็กลับมาเนี่ยดูหน้ามันๆเนี่ยดูดิ ตอนนี้หน้าไม่มันแล้วนะเว้ยแต่แบบร้อน อ้า หัวเถิก ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามกันล่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม